สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่กำลังรับชม Buddhist FC Channel ทุกท่าน อักขระ เลขยันต์ Ep หนึ่ง คลิปนี้จะมาเล่าเรื่องยันตะกร้อ ยันที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของหลวงปู่สุดวัดกาหลง ความงดงามและสุดยอดแห่งศิลปะที่แฝงไปด้วยความเข้มขลัง จารึกจากลายยันต์พุทธาคมที่ซ่อนอยู่ ที่คุณยังไม่เคยรู้ ก่อนอื่นต้องขอเล่าประวัติหลวงปู่สุด แห่งวัดกาหลง ผู้เป็นต้นตำรับแห่งยันตะกร้อและเสือเผ่น ที่มีชื่อเสียงและเป็นที่โด่งดังให้ฟังกันนะคะ หลวงปู่สุด หรือพระครูสมุทรธรรมสุนทร สุดสิริธโล เกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ที่เป็นที่เคารพนับถือของชาวสมุทรสาคร เดิมทีท่านเป็นชาวอำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด เกิดในตระกูลชาวนาสมัยรัชกาลที่ห้า บิดาชื่อนายมากสัตตัง มารดาชื่อนางอ่อนศรีสัตตัง เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ตรงกับวันพุธขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหกปีขาน มีพี่น้องสามคนคือ หนึ่ง นางบุตรีมูลิสาร สอง นางสาวหวดสัตตัง และ สาม หลวงปู่สุดสิริธโล ท่านได้บวชเป็นสามเณรเมื่ออายุ สิบหก ปี พระอุปัชฌาย์ของท่านในสมัยนั้นก็คือหลวงปู่เมา แห่งวัดกลางพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด และท่านก็ได้เดินทางรอนแรมจากจังหวัดร้อยเอ็ดมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพ เพื่อแสวงหาความรู้ทางพระพุทธศาสนา และศึกษาวิชาอาคมทางธรรมจากสำนักเรียนในกรุงเทพ ซึ่งเข้าใจกันว่าหลวงปู่น่าจะมาบวชที่วัดกาหลงในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เมื่อท่านอายุได้ สามสิบหก ปี และในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ท่านได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าวาดวัดกาหลง สำหรับในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ท่านได้พระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอก คือพระครูสมุทรธรรมสุนทร สำหรับพระอาจารย์ที่ท่านได้เรียนวิชาอาคม อาทิเช่น หลวงปู่เมา วัดกลางพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด พระอุปัชฌาย์ที่บวชให้ท่านตอนเป็นสามเณร หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หลวงพ่อรุ่งท่านได้จัดสร้างเหรียญรุ่นแรกของท่าน และหลวงปู่สุดท่านก็ได้อยู่ในพิธีการร่วมสร้างเหรียญนี้ด้วย ต่อไปก็คือหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม ซึ่งเป็นพระที่หลวงปู่สุดท่านนับถือเป็นอย่างมาก สมัยที่หลวงปู่สุดท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านได้ร่วมกิจนิมนต์ในพิธีสำคัญไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ครั้งหรือมากกว่านั้น เช่นพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลของเกจิชื่อดังในยุคนั้น และการปลุกเสก ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ หลวงปู่สุด ท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย รักสันโดษ อยู่อย่างเรียบง่าย และได้บำเพ็ญศาสนกิจที่เป็นประโยชน์ ให้กับทางพระพุทธศาสนาและปวงชนเป็นอย่างมาก ท่านจึงเป็นที่เคารพรักของคนสมุทรสาคร และประชาชนทั่วไป ท่านจำพรรษาที่วัดกาหลง จนมรณภาพในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สิริรวมอายุได้ แปดสิบเอ็ด ปี สาม เดือน แปด วัน รวม หกสิบห้า พรรษา และได้มีการจัดพิธีพระราชทานเพลิงศพ ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่วัดกาหลง แต่เกิดเหตุอันน่าอัศจรรย์ใจที่หนังสือพิมพ์ลงพาดหัวข่าว ดังเป็นข่าวคึกโครมในยุคนั้น ว่าศพของท่านโดนไฟเผาไม่ไหม้ กระดูกหรืออัฐิยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มาก ไม่แตกหรือหักเป็นชิ้นๆแบบการเผาศพคนทั่วไป ที่มาแห่งเหตุอันน่าอัศจรรย์ใจนี้ นิมิตเกิดขึ้นแก่ศิษย์เอกของหลวงปู่สุดรูปหนึ่ง หลวงพ่อท่านเล่าว่า ก่อนหน้าที่จะเผาหลวงปู่สุดประมาณสองเดือน หลวงพ่อได้ฝันเห็นหลวงปู่สุดมาบอกว่า ไม่มีใครเผาศพท่านได้ นอกจากตัวของท่านเอง หลวงพ่อเลยถามกลับไปว่า แล้วจะให้ทำอย่างไร ท่านบอกให้เอาดอกไม้จันทร์มาบายสีขอขมา และให้หลวงพ่อจับมือหลวงปู่สุดเผาร่างท่านเอง หลังจากตื่นขึ้นจากความฝัน หลวงพ่อรูปนี้ก็ได้นำเรื่องไปเล่าให้กับลูกศิษย์ใกล้ชิดฟัง ต่อมาในวันพระราชทานเพลิงศพช่วงเผาจริง มีเจ้าคณะจากจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานจุดไฟ ปรากฏว่าไฟที่จุดกับดอกไม้จันทร์ดับลงเฉยๆ ต้องวางไว้อย่างนั้น หลวงพ่อที่นิมิตฝันถึงหลวงปู่สุด จึงเข้าไปจุดไฟ และทำตามที่ได้ฝันเอาไว้ โดยปกติศพของคนทั่วไปจะใช้เวลาเผาประมาณสองชั่วโมง ก็ไหม้หมด แต่เผาศพของหลวงปู่สุดต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิง และระดับไฟที่ร้อนมากประมาณ สามร้อย องศา ขณะที่เผาจะมีเจ้าหน้าที่ไปกับร่างของท่าน เมื่อได้เวลาลาไฟ ปรากฏว่าร่างของท่านยังอยู่เป็นโครงกระดูก ทั้งที่เผาไฟมานาน หนังของท่านไหม้แต่กระดูกไม่หลุด ทำให้ชาวบ้านและประชาชนที่ไปร่วมงาน ต่างพากันตกตะลึงว่าเป็นปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สุด เพราะว่าท่านสำเร็จวิชาอยู่ยงคงกระพัน ศาสตร์ลี้ลับที่ทำให้สังขารของท่านไม่อาจเผาไหม้ได้หมด อย่างคนธรรมดาทั่วไป ปัจจุบันเราสามารถไปกราบสรีระสังขารของท่านได้ ที่ศาลาการประเรียนชั้นสองค่ะ สำหรับยันตะกร้อที่เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่สุด ที่ท่านได้ปลุกเสกขึ้นมาโดยลงคาถาอาคม ด้วยภาษาขอมเขมรลาว โดยบทสวดที่ท่านสวดมีใจความว่า จะกระสุนก็ดีจะไฟก็ดี ก็ไม่สามารถจะทำอะไรเนื้อหนังและกระดูกได้ ยันตะกร้อ ศิลปะในการออกแบบที่นับว่าเป็นสุดยอดของความงดงาม ทั้งอักขระขอม ลวดลายยันที่สง่างาม แฝงไปด้วยความเข้มขลัง จากพลังจิตของหลวงปู่สุด ที่เป็นผู้ออกแบบและจารึกยันนี้ด้วยตัวท่านเอง มีบันทึกว่าหลวงปู่สุด ท่านเคยเล่าเรื่องยันตะกร้อว่า ยันตะกร้อแคล้วคลาดทนทาน เมื่อตอนที่เป็นเด็ก หลวงปู่ท่านชอบดูการเตะตะกร้อเป็นอย่างมาก สวยดี ลองเตะบ้าง มันเจ็บ ก็ลองคิดว่าจะเขียนอักขระยันอย่างไร ให้งดงามไม่ไปซ้ำของใคร ได้เห็นเด็กๆเตะตะกร้อเล่นที่ลานวัดกาหลง ก็เลยวาดแบบรอยสานตะกร้อดู พยายามอยู่นานจนได้ดี จุดสำคัญคือสวยงาม และตะกร้อนั้นแข็งแรงทนทาน หมายถึงความอดทนแคล้วคลาดของคนเรา โดนเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร ใครเคยเห็นตะกร้อโดนเตะเพียงทีสองทีก็เสีย เคยเห็นบ้างไหม เห็นมีแต่คนเตะบ่นว่าปวดเท้า ดังนั้นจึงเป็นปรัชญาชีวิต คือให้อดทนและมีศิลปะ ยันตะกร้อจึงเป็นที่กล่าวขานและนิยมกันในชาวจังหวัดสมุทรสาคร แม้แต่ตี๋ใหญ่ ขุนโจรจอมขมังเวท ก็ยังนับถือและไปมาหาสู่กับหลวงปู่อยู่บ่อยๆ ของดีของตี๋ใหญ่ก็คือ ตะกรุดและผ้ายันที่มักจะพกติดตัวไว้ตลอด ขนาดถูกตำรวจจับยังเหนียวตัวรอดได้ ราวกับว่ามีวิชาล่องหนหายตัวได้ ต่อไปเราจะมาดูความในของยันตะกร้อที่ถูกจารึกอยู่บนวัตถุมงคลของวัดกาหลงทุกรุ่น เส้นสายลายยันที่บิดเป็นเกลียว ล้อมรอบด้วยอักขระรูปแปลกๆเต็มไปหมด ถ้าเพ่งมองดีๆ อาจจะจินตนาการได้ว่า ตะกร้อนี้กำลังหมุนเข้าหาตัว ราวกับใบจับวิ่งสลับกัน อักขระก็เคลื่อนไหวไปมา จากช้าไปเร็ว อักขระที่จารึกอยู่บนยัน ความในที่ซ่อนอยู่ในนั้น มีความหมายว่าอย่างไรกันบ้าง จะขออธิบายจากรูปดังต่อไปนี้ อักขระที่อยู่ด้านในพื้นที่สีแดง อ่านว่า อรหังพุทโธ ณอุตตรัง ปิตุอุปิตัง เป็นคาถามหาอุด อักขระที่อยู่ในพื้นที่สีเขียว อ่านว่า นะมะนะอะ นกนะกะ กอนอะ นะอะกะอัง เป็นหัวใจของพระเจ้าสิบหกพระองค์ เด่นทางคงกระพัน เมตตามหานิยม อักขระในพื้นที่สีเหลือง อ่านว่า อุทธังอัตโท โทอุทธังอัต เป็นหัวใจมหาอุด ถอดมาจากกรณียเมตตาสุตตกัง ในเจ็ดตำนาน จากท่อนที่ว่า เมตตัญจะสัพพโลกัสมิง มานะสัมภาวเย อปริมาณัง อุทธังอัตโทจติริยัญจะ ท่านเลยเอาอุทธังอัตโท โดยเน้นเสียงอุทธังอัตโท และย้ำกลับเป็นโทอุทธังอัต อักขระในพื้นที่สีน้ำเงิน โดยเริ่มอ่านจากกึ่งกลางด้านบน อ่านวนไปทางขวา อักขระจะวิ่งวนไปตามรอบนอกเท่านั้น อ่านว่า อรหัง พุทธสังมิ นะมะพะทะ อรหัง พุทธสังมิ การมะทะ อรหัง พุทธสังมิ กิริมิธิ อรหัง พุทธสังมิ จัพพกสะ โดยคำว่า พุทธสังมิ คือหัวใจไตรสรณคม คำว่านะมะพะทะ คือหัวใจธาตุทั้งสี่ หมายถึง ดินน้ำลมไฟ ให้เกิดธาตุหนุนเพิ่มพลังความขลัง คำว่าการมะทะและกิริมิธิ คือหัวใจสี่เกลอ เจอในคำอาราธนาพระและตะกรุดใช้ได้มากมายหลายทาง และคำว่าจัพพกสะ คือหัวใจธาตุกรณี มาจากภาษิตขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า มีใจความโดยรวมว่า เว้นจากการคบคนชั่ว คบบัณฑิต สร้างบุญทั้งกลางวันกลางคืน และให้ระลึกถึงความไม่เที่ยงของสังขาร ดังนั้น อักขระในพื้นที่สีน้ำเงิน จึงมีใจความโดยรวมว่า ใช้อาราธนาพระไตรสรณคม โดยให้ระลึกถึงคุณพระพุทธ คุณพระธรรม และคุณพระสงฆ์ และอักขระในชุดสุดท้ายที่ล้อมรอบยันต์ทั้งสี่วรรคอยู่ในพื้นที่สีส้ม อ่านเหมือนกันว่า ณอุตตรัง ปฏิฆาตายะ คำว่าณอุตตรัง มีความหมายคือเป็นคาถามหาอุด ปฏิฆาตายะ คือให้ยึดมั่นในอุตตรธรรม หมายถึงให้เหล่าศิษย์มีความยึดมั่น อันก่อให้เกิดพลังจิตอันแข็งแกร่ง และอยู่ในธรรมะอันชอบธรรมนั่นเอง สำหรับใครที่อยากจะนำเอาคาถาทั้งหมดมารวมกัน และใช้อาราธนาเหรียญหรือเครื่องรางหรือตะกรุด ก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นคำอาราธนายันตะกร้อโดยตรง และเราก็ได้ทราบความหมายของอักขระที่จารึกอยู่บนลายยันต์ดังที่ได้กล่าวไปแล้ว แต่ถ้าจะง่ายและสะดวก ก็สามารถอาราธนาด้วยคาถาของหลวงปู่สุด โดยตั้งนะโมสามจบ และท่องว่า โทวิตวา มหาวีโร โทรันโตมรมัตตโน โทวิตวา นะปาปัง โทตะเกสังนะมามิหัง แต่อย่างไรก็ตาม เหนือสิ่งอื่นใด ต้องคิดดีพูดดีทำดี ระลึกถึงคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณพระพุทธ คุณพระธรรม และคุณพระสงฆ์ และพระเดชพระคุณของหลวงปู่สุด สิริธโล ที่ท่านได้เป็นผู้คิดค้น ยันนี้ขึ้นมา ดังคาถาที่ว่า ปฏิฆาตายะ คือให้มีใจระลึกถึงได้อย่างลึกซึ้งและมั่นคง ก็จะเกิดศรัทธาและปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตนเอง หรือที่เขาเรียกว่าเป็นปัจจัตตัง คือรู้เห็นได้ด้วยตนเอง หากเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้ โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสำหรับคลิปต่อๆไป หรือติดตามเราได้ที่ Facebook Page Buddhist FC Channel ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ